LEKCOOKING ขอเสนอ Honey Toast by ครูน้องเล็ก
ค่ะตอนนี้เราจะมาโชว์วิธีการทำ Honey Toast นะคะ อาหารยอดฮิตเลยของตอนนี้
Okay.
ขนมปังมานะคะ หนาประมาณเท่านี้ แล้วก็หั่นค่ะ หั่น2ครั้งต่อ1ข้างนะคะ เหลือฐานกว้างก็ประมาณ1นิ้ว
아직도 설레요. 너만 보면은 떨려. 모른 척하고만 싶어도 눈에 보이는 간절함, 숨이 벅차서 슬퍼와 병이 깊어져 아파와 너무 좋아서 그래 내 맘이 꼭 널 원해. 나만의 honey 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 돌아서야 하니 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 언제나 난 너 하나만을 원하고 있는데 Oh baby honey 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 나의 맘에 honey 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 간절하게 너 하나만을 바라고 있잖아.
Hey there, my little honey, can you touch my hand, save me? One touch that's all it takes, completely you, no regrets. I need you by my side, I love you lots, day and night. Deep inside, I know you're mine, no more words to speak of night.
สตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมด้วยนะคะ ก็อยากฝากถึงทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าอยู่บ้านว่างๆนะอยากจะหางานอดิเรกนอกจากเป็นกิจกรรมออกกำลังกายหรือไปช้อปปิ้งแล้วนะคะ การเรียนทำอาหารเนี่ยก็เป็นงานอดิเรกที่สนุกมากๆ แล้วก็ช่วย burn แคลอรี่ด้วยนะเพราะทำทั้งวันนี้เราสามารถแบบเหนื่อยได้เลยนะคะยังไงก็ลอง search มาที่ LEKCOOKING ดูค่ะวันนี้สนุกมากๆ แล้วก็มีเพื่อนๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
아직도 설레요. 너만 보면은 떨려. 모른 척하고만 싶어도 눈에 보이는 간절함 숨이 벅차서 슬퍼.